จะพามาผัดเผ็ดปลาดุกแซ่บๆ เผ็ดซี้ดซ้าดสะใจจ้ะพี่น้อง ไปเริ่มเลยจ้า ผัดเผ็ดปลาดุกเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ แซ่บๆ แซ่บๆ มีเชฟจ้ะ มื้อนี้มีเชฟกระทะเหล็ก 100 ล้าน นี่จ้ะ มีการสะบัดนำ ต้องใช้วิธีสะบัดเคาะถึงจะแซ่บ ใส่น้ำนิดนึง ลืมถ่ายขั้นตอนการใส่ซอสหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวด้วยจ้าพี่น้องจ้า ขออภัยอย่างยิ่งจ้า รสดีนิดหน่อย น้ำตาล สีสันน่าทานค่ะ ไปเลยแบบที่เนี่ย ผัดให้เข้ากัน
ออกไหม
สะบัดโลด นี่มีการสะบัด ต้องลกไปไกลจ้ะ จ้ะ ใส่ใบกะเพราเลยเด้อจ้ะ ตักใส่จานเลยจ้า นี่เชฟ ฝีมือน้องชายเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า สวยๆ เลยจ้า สีสันน่ากิน เป็นคนที่เฮ็ดกับข้าวแซ่บจ้าพี่น้อง นี่เลยจ้า ยั่วๆ เลยจ้าพี่น้องจ้า เรียบร้อย